ความคืบหน้ากรณีจอนนี่มือปราบค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาบิ๊กเต่านะคะ ก็มีการนำกำลังตำรวจปปป.ไปจับจอนนี่มือปราบแล้วก็ภรรยาค่ะ เกี่ยวกับกรณีการรุกที่ดินป่าไม้นิคมลำโดมน้อย ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปชมคลิปบรรยากาศกันก่อนค่ะ
มีสิทธิ์ที่จะพบและปรึกษาทนายความหรือผู้ซึ่งจะเป็นทนายความและผู้ถูกจับประสงค์จะแจ้งให้ญาติหรือบุคคลซึ่งตนไว้วางใจทราบถึงการจับกุมที่สามารถดำเนินการได้โดยสะดวกและไม่เป็นการขัดขวางการจับหรือควบคุมผู้ถูกจับหรือทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยแก่บุคคลหนึ่งบุคคลใดเจ้าพนักงานสามารถดำเนินการได้ตามสมควรแก่กรณี
ยินดีครับให้ความร่วมมือครับ
ครับ ญาติ รับหมาย
ท่านผู้กำกับเชิญนั่งนี่ครับ สวัสดีครับ
พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผบชก.ค่ะ พร้อมด้วยตำรวจปปป.นำกำลังลงพื้นที่เข้าตรวจค้นเป้าหมายหลายจุด ในพื้นที่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อกวาดล้างจับกุมผู้ต้องหาขบวนการ เจ้าหน้าที่รัฐท้องถิ่นทุจริตเอื้อผลประโยชน์นายทุน ในการสร้างรีสอร์ทรุกล้ำเขตนิคมสร้างตนเองลำโดมน้อย ตามหมายจับคดีศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบค่ะจำนวนทั้งหมด 5 รายด้วยกันสำหรับนายทุน 2 รายนะคะ ประกอบไปด้วยจอนนี่มือปราบและภรรยา ในข้อหาเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานให้มีหน้าที่ทำเอกสาร ให้รับรองเป็นหลักฐานอันเป็นความเท็จ และผู้สนับสนุนเจ้าหน้าที่พนักงานของรัฐ ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบโดยสุจริตค่ะ ส่วนผู้ต้องหาที่เหลืออีก 3 รายนะคะ เป็นกลุ่มเจ้าหน้าที่รัฐที่กระทำการทุจริตต่อหน้าที่ ประกอบไปด้วยผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็อดีตผอ.กองช่างค่ะ รวมไปถึงนายกอบต.ในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงาน ร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบค่ะ หลังจากนี้นะคะก็ กรณีนี้สืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้ได้มีตัวแทนจากกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้มีการเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจป่าไม้ค่ะ โดยมีการระบุว่าจอนนี่มือปราบแล้วก็ภรรยาได้ก่อสร้างรีสอร์ทที่บุกรุกเข้าไปในพื้นที่ของป่าไม้นิคมสร้างตนเองลำโดมน้อยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็นำไปสู่ปฏิบัติการจับกลุ่มในวันนี้ค่ะ
สรุปบิ๊กเต่าคุมทีมตำรวจไปบุกบ้าน จอนนี่มือปราบเลยนะครับจากเท่ากับว่าตำรวจสายโซเชียลตอนนี้ก็กลายเป็นผู้ต้องหา เป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ได้แต่จอนนี่กับ ภรรยาเขานะจริงๆเนี่ยผู้ต้องหามีใครบ้างนะผู้ใหญ่บ้านอดีตผอ.กองช่างนายกอบต
ค่ะ ใช่ค่ะ
สรุป5 คน
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอกระบวนการนะครับตอนนี้ก็แจ้งข้อหาเรียบร้อย ก็เดี๋ยวเกาะติดอย่างต่อเนื่อง